ไฮสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ไม่รู้ว่ามากันหลายรอบมากๆเลยค่ะ ครั้งนี้พาเด็กๆมาก็คือตัวโตเท่านี้เลยนะคะ ครั้งก่อนๆนี้พามานี่คือตัวเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ เด็กๆก็มาสะดุดกับไอ้เจ้าตู้นี้ค่ะ ก็เจ้าตู้เต่าบินนะคะ ก็เรียกร้องอยากจะกดตู้เต่าบินกันเลยทีเดียวมามีก็เลยให้เลือกน้ำหนึ่งรายการค่ะ เด็กๆก็เลือกเอาโอริโอปั่นนะคะ และส่วนมามีกินอเมริกาโน่เย็นนั่นเองค่ะ วันนี้พวกเราไม่ได้มากันแค่ 3 คนนะคะ มีเพื่อนๆของพี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่ามากันด้วยนี่เรามากันเป็นหมู่คณะเยอะมากๆค่ะวันนี้มีเด็กๆเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเติมพลังกันแล้วค่ะ ก็จะเริ่มเดินเข้าไปเที่ยวดูน้องสัตว์ในสวนสัตว์เชียงใหม่กันค่ะทุกคน
หลังจากที่เด็กๆพักกินเครื่องดื่มเต่าบินนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็พร้อมออกเดินทางเข้าไปในสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วค่ะ ก่อนเข้าไปก็แวะถ่ายรูปหมู รูปหมูกันก่อนนะคะ และตอนนี้พี่ไบเบิ้ลน้องเบลล่าก็ซื้อตั๋วขึ้นรถรางมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราก็พร้อมออกเดินทางไปดูเจ้าสัตว์น่ารักน่ารักในสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วค่ะทุกคน วันที่เราไปนะคะ ถึงแม้จะเป็นช่วงบ่ายนะ แต่ว่าเป็นหน้าหนาวพอดีค่ะ อากาศไม่ร้อนเลย สบายๆเลยค่ะ รถรางเขาก็มีให้บริการตลอดเส้นทางเลยนะคะ เขาก็จะมีจุดขึ้นลงรถนะคะ ใครต้องการขึ้นลงจุดไหนก็แค่ไปรอรถตรงจุดบริเวณที่เขากำหนดนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ตัวแรกที่เห็นเลยก็จะเป็นน้องฮิปโปค่ะ ดูสินะกำลังกินข้าวของเขาเคี้ยวกันตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ เลยมาอีกหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะเจอพี่ยีราฟคอยาวค่ะ เด็กๆนี่ก็ตื่นเต้นเลยค่ะ ที่ได้เห็นสัตว์ใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ อันนี้นะคะแบบไม่มีรั้วกั้นกันเลยค่ะ ดูสิคะน้องม้าลายค่ะ สามารถเดินเข้ามาทักทายคนแบบใกล้ชิดอย่างนี้ได้เลยค่ะ มาถึงกรงพี่เสือและพี่สิงโตนะคะ ตรงนี้ไม่มีรั้วกั้นไม่ได้เลยนะคะ และตัวที่นั่งอยู่ตรงโขดหินก็คือพี่สิงโตตัวใหญ่เลยค่ะ ดูสิคะ นั่งดูคนชิวๆกันไปเลยอะพวกเราก็ลงรถรางกันที่จุดน้องหมีอโคล่านะคะ แล้วดูน้องค่ะทุกคน คือสงสัยว่าน้องรับแขกจนเหนื่อยนะคะ นี่ก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าทางสวนสัตว์เนี่ยแอบเอาตุ๊กตามาวางไว้หรือเปล่า เพราะน้องนิ่งมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะนั่น
ตอนนี้เราดูหมีโคอาล่าแล้วเรากำลังจะลงไปทำอะไรคะ เราไปทำกิจกรรมข้างล่างดูว่ามันจะได้เขาจะให้ทำอะไรเนาะ จะทำกิจกรรม แต่งหน้าไอติมใช่ไหมคะตอนนี้ โอเคมี4ฐาน เราต้องทำกิจกรรมให้หมดก่อน
จุดนี้เป็นจุดแรกนะคะที่บ้านไหนพาเด็กๆมาก็ต้องแวะดูเลยนะคะ ซุ้มเขาเนี่ยตกแต่งเป็นน้องหมีโคอาล่าชัดเจนเลยนะคะมามีก็แอบสงสัยนะคะว่าขนมยี่ห้อนี้คงจะต้องเป็นสปอนเซอร์น้องเขาอย่างเป็นทางการแหละค่ะ
เด็กๆก็ใช้เวลากับกิจกรรมที่นี่นานพอสมควรเลยค่ะ ก็เพราะว่าเพลินดีค่ะนี่ค่ะ น้องเบลล่าก็ทำการโยนโบว์ลิ่งค่ะนี่สนุกสนานเลยนะคะ ทีเดียว2ที strike เลยค่ะ แต่ละกิจกรรมในนี้นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหาคำศัพท์นั่นเองนะคะ ก็เหมือนปริศนาอักษรไขว้ค่ะ หาคำศัพท์ให้ได้นะคะ และคนแรกที่เสร็จนะคะก็คือพี่ไบเบิ้ลนั่นเอง ตามมาด้วยเพื่อนของน้องเบลล่านะคะ น้องอัญญานะคะ นี่มาด้วยกันเพื่อนร่วมแก๊งกันเลยค่ะ ก็พยายามช่วยน้องเบลล่ากันอยู่นะคะ ถึงจะเสร็จเป็นคนสุดท้ายก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ พอกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องเอาผลงานมาแลกกับของรางวัลแล้วค่ะ นี่เด็กๆแอบลุ้นกันมากนะคะ ก็คือการจับไข่ค่ะ ใครได้เบอร์อะไรนะคะ ก็จะลุ้นรางวัลไปพร้อมๆกันเลยค่ะนี่ อารมณ์ feel เหมือนเล่นงานกาชาดยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ น้องเบลล่าก็ได้ลูกโป่งน้องหมีอโคล่ามาร์ชกับดินสอนะคะ ก็ได้เหมือนกันเกือบทุกคนเลยค่ะ ถือเป็นรางวัลที่ทำให้เด็กๆทุกคนใจฟูมากๆเลยค่ะ อันนี้แวะที่เดียวนะคะ ก็กินเวลาปาไปเป็น2ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็คืออยู่ที่นี่เพลินมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆไม่มีเวลาที่จะเดินดูสัตว์อื่นแล้วค่ะ ต้องรีบนั่งรถรางนะคะ ไปดูการแสดงนกนั่นเองค่ะ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าไปไม่ทันเนี่ยอดได้แน่เลยค่ะ ไปถึงทันเวลาการแสดงพอดีนะคะ เด็กๆก็วิ่งเข้าไปค่ะ จองที่นั่งนะคะ ที่เห็นการแสดงชัดที่สุดนั่นเองค่ะ เด็กๆเขาก็ตื่นเต้นกันทุกคนเลยนะคะ บอกเลยว่าเคยมาสวนสัตว์เชียงใหม่อ่ะหลายครั้งมากๆเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาดูการแสดงนกนั่นเองค่ะ เขาเปิดการแสดงได้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาปล่อยนกบินออกมาจากกรงแบบนี้เลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจเด็กๆตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็เป็นการแสดงของน้องนกมากมายหลายตัวเลยนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้ค่ะ ชื่อน้องออมสินค่ะ เด็กๆก็สนุกกันฉ่ำเลยค่ะวันนี้ นอกจากนั้นนะคะ ก็มีการแสดงมากมายหลายชุดมากค่ะ แบบอันนี้นะคะก็เป็นเหมือนน้องก็พยายามจะแยกสีแยกรูปร่างนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าครูฝึกเขาฝึกมาดีมากนกแสนรู้และฉลาดมากๆเลยค่ะยังไม่หมดนะคะ งานโยนโบลิ่งก็มาบอกเลยว่านกก็โยนโบลิ่งได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดูลีลาของเจ้านกนี่ strike ในรอบเดียวเลยค่ะ งานนี้ไม่ได้มีแค่การแสดงของน้องนกนะคะ นี่น้องแพะน้องแกะน้องอะไรเนี่ยก็มาเหมือนกันค่ะ ดูไกลๆแล้วเหมือนน้องหมาเหมือนกันนะคะ เนี่ยบอกเลยว่าฉลาดมากๆค่ะนี่ยังมีการกระโดดข้ามอะไรข้ามรั้วนะคะนี่ ตอนนี้นะคะเขาเปิดเพลงกันมันมากนี่ค่ะ ดูเด็กๆโยกไปโยกมาตามนะคะ ก็เพราะว่าเขาว่าจะเป็นการแสดงให้น้องแพะนี่ค่ะ เต้นค่ะ เด้ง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 แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห มันกันมากเลยค่ะ น้องแพะเองก็เก่งมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเวียนหัวบ้างหรือเปล่านะคะ เห็นหมุนไปหลายรอบมากๆเลย ปิดท้ายด้วยมีน้องหนูแฮมสเตอร์ตัวเล็กๆนะคะ นี่เหมือนจะข้ามสะพานนะคะ กลับบ้านของเขานั่นเองค่ะ และแล้วก็จบแล้วนะคะ การแสดงแต่ว่ามีการแสดงอีกอันนึงก็คือน้องเป็ดนี้นะคะ แต่ว่ามามีไม่ได้ถ่ายไว้ทางสวนสัตว์เขาก็มีอาหารสัตว์เนี่ยนะคะ ให้เราได้ป้อนกับน้องๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนูแฮมสเตอร์ค่ะ นี่ดูน้องเคี้ยวแครอทตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงชุลมุนหน่อยๆนะคะ เด็กๆก็พากันให้อาหารสัตว์พร้อมๆกันเลยค่ะ นอกจากจะให้อาหารน้องได้แล้วนะคะ ยังสามารถอุ้มน้องได้อีกด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นน้องกระต่าย ส่วนอันนี้เป็นเหมือนอะไรอะหนูแฮมสเตอร์ตัวใหญ่มากๆ แล้วก็ตัวอ้วนน่ารักมากๆเลยค่ะมามีก็ยังอยากจะอุ้มเลยค่ะ แต่ต้องเป็นตากล้องให้เด็กๆนะคะ โอ้โห น้องเบลล่าบอกว่ามีเอากลับมาเลี้ยงบ้านได้ไหม ส่วนอันนี้ค่ะเป็นตัวอ้นนะคะ ทุกคนน้องก็อ้วนน่ารักเหมือนกันค่ะ พอให้อุ้มน้องๆ พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตัวกันกลับบ้านเลยค่ะ แต่ดูพี่เบิ้ลใส่หัวไม่อยากกลับบ้านแล้วอยากเที่ยวต่อ แต่ว่าตอนนี้เย็นมากแล้วนะคะ บอกเลยว่าลูกไม่เหนื่อย แต่แม่เหนื่อยค่ะ กลับบ้านได้แล้วลูก ภารกิจพาลูกเที่ยวสวนสัตว์ครั้งนี้ก็ complete แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าครั้งหน้าได้มีโอกาสมาอีกก็ต้องเผื่อเวลา1วันกันเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้กลับบ้านใครบ้านมันก่อนเด้อ บ๊ายบาย